ค่ะ น้องตองได้มาถึงแล้วนะคะ พอดีมาจากดงหลวงพอดีเลยเมื่อกี้ นี่เป็นเงินของพี่แซมนะคะ 2,500 นะคะ ให้อั่งเปาน้องตอง ค่ะ หน้ามัวจัง เป็นจะได ของเขา
ว่าจ่ายนะ
เอา พ่อจะไม่ทำคลิปเหรอ
จับมันมาเลยครับ
ไปเซ็น ธ.ก.ส. มาเหนื่อยมากค่ะ เดี๋ยวจะออกไปห่อข้าวต้มช่วยเขา เพิ่งมาถึงกี้นี้ อันนี้ 2,500 นะคะ ให้น้องตอง ของพี่แซม เราโตแล้วเขาไม่ให้ หากินไปแล้ว เขาให้เด็ก เด็กก็สร้างอนาคต เด็กโตไม่ให้ เอาด้วยกันนี่แหละ หิ้วลงไปแล้วค่อยตะกร้าขึ้นมา เอาหนู ขอบคุณพี่แซมเด้อ
ขอบคุณพี่แสมแพรมากๆ เลยนะคะ ก็
ลุงดิ หนูต้องเรียกลุงนี่ อ๋อ เรียกพี่เหรอ อ๋อ
ขอบคุณพี่แสมแพรมากๆ เลยนะคะก็ขอให้พี่แสมแพรนะคะ
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ การงานก็ขอให้ลื่นไหลนะคะ ขอให้พี่แสมแพรนะคะ ได้รับกลับไปหมื่นล้านเท่านะคะ ก็ขอให้ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยว
ค่ะ
น้องตองก็จะตั้งใจเรียนเต็มที่ของน้องตองนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ
ค่ะ ไป เดี๋ยวจะจ้างนวดอยู่
ขอบคุณป้าถอนด้วย
ค่ะ ขอบคุณ เออ เดี๋ยวเพิ่นขอเลขบัญชีด้วยเด้อ ค่ะ เพิ่นบอกว่ากลัวหนูลำบากกับน้องตองไง ไม่เป็นไร ทางผ่านขึ้นมาก็เรียกเอา ไม่ได้ไปนะ น้องตองนี่ส่วนมากจะเรียกเอา ไม่ไป อยู่ใกล้กัน
ปกติหนูเดินขึ้นมา
เดินขึ้นมาเช้ากลางวันเย็น ปะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตั้งใจเรียนนะลูก
ค่ะ
ค่ะ กว่าจะจบปริญญาพี่แซมเอ้ย หลายเติบอยู่ด้วยซุมเฮา <laughs> ปะ เดี๋ยวไปห่อข้าวต้มช่วยยายอุ่นค่ะ ห่อข้าวต้มกันนะเนี่ย เด็กๆ เยอะแยะเลย เฮ้ย เพิ่งมาถึง ไป ธ.ก.ส. ดีนะทันหัวหน้าอยู่ด้วย ค่ะ เดี๋ยวมาช่วยแม่ๆ เขาห่อข้าวต้มกันนะคะ ค่ะ หนูจะห่อสวยไหมเนาะ
สวยแล้วห่อคือแจ่วนี่ก็ให้กินลูก
ป้าวอนบอก ไหนดูป้าวอนห่อสิ
งาน
อ๋อ
ห่อบักใหญ่
ต้องเอาไม้มาตำลงไหม
เอาก้านกล้วยนี่
เออเนาะ เอาก้านกล้วยเดาะๆ ลงเนาะ เอ้ย อากร วันนี้มีความสุขนะ วันไหนร้องไห้นี่ โอ้ย จะเอาขี้หมอไปแต้มหน้าผากให้นะ วันไหนมันร้องไห้นะ สงสาร มาช่วยป้าๆ ห่อ อันนี้มาจากบัวขาว 101 7 ย่านน้ำนะเนี่ย <laughs> จะมาเก็บผักหวานขายนะ สั่งได้นะคะ ผักหวานภูเขา เขาบอกว่าไม่ให้ขึ้นภู 3 เดือนนะคุณป้า
โอ้ย กินผักหวานนี่กิน
ค่ะ นั่นแหละ หนูก็บอกว่าถ้านั้นกูจะได้กินผักหวานไหม 3 เดือนไม่ให้ขึ้นเขานี่ บ้านเราหากินกับภูกับป่าแล้วไม่ให้ขึ้นเขาหนู ค่ะ
ไปขออนุญาต
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ